เก็บอันนี้ก่อนเนาะ นี่ทำคลิปตั้งแต่ นั้นแล้วเนาะ อันนี้เสร็จแล้วนะ ทำคลิปไปแล้วนะยายพินทำคลิปต่อเนื่องเลยนะจ๊ะ มา วันนี้ยายพินจะมา สวัสดีพ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้คือหัวบอนมาจากอินโดนะจ๊ะ หัวบอนมาจากอินโดจ้ะ เห็นไหม นี่ยายพินจะมาแกะกล่องให้ดูนะจ๊ะ ว่าหัวบอนมาจากอินโดจะเป็นยังไง อันนี้วิธีการนะ ถ้าเราสั่งบอนมาจากอินโดนะจ๊ะ ไอ้สั่งบอนมาจากที่เขาขายกันนะจ๊ะ เห็นไหม ที่เขาไลฟ์ขายหัวบอนกันนะยายพินก็เลยทดลองสั่งมาเนาะ เที่ยวนี้เที่ยวสองแล้วจ้ะ เรามาแกะกล่องกันนะจ๊ะว่ามีอะไร นี่นะจ๊ะ นางยุพินอยู่หอมนะจ๊ะ เห็นอยู่เนาะ นางยุพินอยู่หอม มีเพื่อนๆหลายคนวันนี้ทักมาหายายพิน3 รายนะจ๊ะ โทรมาคุยเนาะ โทรมาคุยว่าจะทดลองทำบอนสีดูมั่งจะปลูกบอนอยากดูคลิปแล้วอยากรอดอย่างยายพิน นี่จ้ะ อันนี้ยายพินซื้อมาในราคา600 กว่าบาทนะ ถ้าบอนถ้าสั่งเป็นหัวเนี่ยเขาจะส่งมาแบบนี้ให้เรานะจ๊ะ อันนี้คือการสั่งบอนเป็นหัวนะจ๊ะ เราไม่ต้องไปใส่ใจนะจ๊ะว่ามันจะเหี่ยวมันจะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าได้มาอย่างนี้แล้วเนี่ยจ้ะ อย่างนี้เขาเรียกว่าสั่งบอนเป็นหัวนะจ๊ะ ไม่ใช่เขาแพ็คไม่ดีนะจ๊ะ แต่กติกาของเขาคือแพ็คแบบนี้เลยจ้ะ ถ้าอย่างแพ็คแบบยายพินเนี่ยเขาเรียกว่าสั่งแบบครอบแก้วจ้ะ อันนี้เขาจะมีมาแต่หัวจ้ะ วิธีการและเพื่อนๆไม่ต้องตกใจเลยนะจ๊ะ ได้บอนมาอย่างเงี้ยแล้วล้างหัวให้สะอาดเลยจ้ะ แกะแล้ว ถ้าเราอยากได้ชื่อเราก็อ่านชื่อแปะชื่อไว้จ้ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในบ้านเราชื่ออะไรก็ช่างมันเถอะ เราก็ไม่ต้องเก็บชื่อไว้จ้ะ เห็นไหม โอ้ อันนี้เนาะ อะไรนะ หลอดใหม่หักเลยตัดทิ้งไปจ้ะ ไม่ต้องไปเสียดายจ้ะ นี่น้ำยาเร่งรากจ้ะ ใส่ไปเลยแช่ไปเลยจ้ะ เห็นไหมเขาแถม ดูหัวแถมเนี่ย หัวแค่นี้ก็มีค่านะจ๊ะ เนี่ยใส่ลงไป หลอดใหม่หักเลยเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าส่งบอนแบบหัวจ้ะ ปายพินไม่ได้ใส่ใจอยู่แล้วว่าจะเป็นชื่ออะไรจ้ะ นี่เลยจ้ะ แช่น้ำเลย อันนี้เจ้าคุณปัญจนึกกับ อะไรนะ ขุนศรีวิชัยใช่ไหม ดูสิ อันนี้180 บาท อันนี้ขุนศรีวิชัย และอันนี้เจ้าคุณปัญจนึก เจ้าคุณจันปัญจนึกจะสีแบบเนี้ย อันนี้นิลละเอก อันนี้ยายพินสั่งหัวเขามานะจ๊ะ เป็นบอนที่สั่งหัวมาจ้ะ ไม่ต้องไปใส่ใจแล้วนะจ๊ะ พอแกะกล่องแล้วแช่ไว้อย่างนี้คืนนึงเลยจ้ะ ได้คืนนึงแล้วก็เอามาฝังดินไว้ เอามาฝังดิน เอามาฝังเนี่ยใบกัมปูใบอะไรก็ได้จ้ะ ไหนจ๊ะ ไอ้นี่พระนคร ไอ้พินสั่งมา เสร็จแล้วก็เอามาหมกใบกะปูไว้จ้ะ เขาก็จะงอกแล้วมาปลูกเขาก็สวยงามจ้ะ บอนนอกอ่ะ อันนี้ที่เขาขายหัวกันอยู่ในกลุ่มต้นไม้นะจ๊ะ นี่แกมาอวดอะไรเลยยายพินมาอวดเรื่องนี้เพื่ออะไรอันนี้เจ้าคุณอะไรเนี่ยอันนี้พญาราชพฤกษ์จ้ะ ก็สวยอยู่จ้ะ แต่ว่าเขาออกดอกแล้วยายพินผสมแล้วไม่ติดจ้ะ ความสมบูรณ์มีอยู่แต่ว่าหัวไม่ติดไม่ติดดอก และแกมาเล่าอะไรให้ฟังแค่นี้มาเล่าเพื่อบอกว่า มีคนทักมาถามคุยกับยายพินวันเนี้ย2 รายเนาะ เขาอยากทำบอนมั่งจ้ะ เขาอยากทำบอนมั่ง แล้วก็ถามว่าจะเริ่มต้นยังไง จะเริ่มต้นยังไงก็คือเริ่มสั่งบอนเล็กๆมาก่อนจ้ะ สั่งบอนมาสั่งมาแล้วก็แบ่งขายไปยังมั่ง ขายยังไงก็ได้ให้ได้ทุนคืนมาและให้เหลือบอนไว้มั่งจ้ะ อย่างที่ยายพินทำเนี่ยทุกวันนี้ยายพินก็ทำสั่งยายพินซื้อหมดนะจ๊ะ ซื้อทุกอย่างจ้ะ อีนี้จันประกายดาวเพื่อนๆจำได้เนาะที่ยายพินซื้อต้นใหญ่มาที่ไปอุ้มมาจากวัดขุนอินทประมูลนะ อันนี้ ถามว่าแกลงทุนคุ้มไหมคุ้มสิ อันนี้ก็จันประกายดาวของยายพินนะ พินเก็บก่อน จันประกายดาวยายพินก็ตัดยอดไว้ไปเดี๋ยวพาไปดู พาไปดูจันประกายดาวในโรงเลี้ยงของยายพินเนี่ย อย่างเงี้ยอยู่ก็อยู่ในราคา 1,000 ไม่ถึง 1,000 จ้ะ ถ้าขนาดนี้นะจ๊ะ ถ้าใครสนใจทักมาหายายพินเลยนะ แบ่งปันที่ในราคาไม่ถึง 1,000 บาทประมาณเนี้ย เบอร์โทรก็ 0821984010 นี่คือไม้ที่ว่ายายพินตัด แล้วก็ปลูกแล้วก็ช้ำอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ไปไหนอะ วันทั้งวันยายพินทำทั้งวันนะทำทั้งวัน ขายทุกวันปลูกทุกวัน อันนี้กระจัดประกายดาวนะต้นเล็กๆเนี่ย กระจุ่งกระจิ๋งกระจุ่งกระจิ๋งวิธีการยายพินก็ตัดข้อแล้วก็ปลูกก็ชำอยู่ในเนี้ยเนี่ยอยู่ในบ้านยายพินเนี่ย เพื่อนๆหลายๆคนทักโทรมาถามที่พินยายพินจะถามว่าเพื่อนๆมีความมานะกันพอหรือเปล่าที่จะทำไม้อะ เนาะ เพื่อนๆมีความมานะกันพอหรือเปล่า อย่างยายพินเนี่ยยายพินทำทั้งวันทำทั้งวันทำทุกวัน อย่างลูกไม้อย่างเงี้ยยายพินก็แบ่งปันอยู่ต้นละ100นะ ต้นละ100ถ้าต้นใหญ่ๆก็120 บาท เนี่ย เช้าขึ้นมายายพินตื่นตั้งแต่ตี 5กว่าๆเพื่อเตรียมไลฟ์สดไลฟ์สดก็คือหน้าเฟซยุพินอยู่หอมอะ มีคนดูหรือไม่ดูก็ช่างจะซื้อหรือไม่ซื้อขายได้หรือไม่ได้ยายพินก็จะไลฟ์ทุกวันจะ8 โมงเช้าเคารพธงชาติเสร็จยายพินก็จะไลฟ์ขายต้นไม้ จะไลฟ์อยู่ประมาณเวลา1 ชั่วโมงจ้ะถ้ามีคนซื้อก็1 ชั่วโมงกว่าๆแต่ยายพินจะตื่นตั้งแต่ตี 5กว่าๆจ้ะ ให้ทำเป็นกิจวัตรแล้วก็โพสต์รูปลงหน้าเฟซทุกวัน มีคนถามทำไมแกขายได้ล่ะยายพิน ฉันโพสต์ทุกวันใครเบื่อฉันก็รำคาญไปเอง แล้วฉันก็ตัดทุกวันปลูกทุกวัน ทำทั้งวันนะจ๊ะ แล้วอย่างจันประกายดาวเนี่ยถ้าอย่างนี้ก็ถ้าสวยๆอย่างนี้ก็ราคาแรงหน่อยเห็นไหมสวยแล้วเง่ายาวอย่างนี้ราคาก็จะแรงเราจะวัดจากความสวยจ้ะ ถ้าดาวน้อยผ่อนสบายอย่างนี้ก็จะถูกจ้ะเพราะว่าไม่ค่อยมีดาวจ้ะ เห็นไหม เราจะขายจากวัดจากความสวยจ้ะ แล้วถ้าแบบเนี้ยเลี้ยงนานไม่เผื่อจะโตไม่นานละจ้ะจันประกายดาวโตไม่ช้านะจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊พินพาไปดูจ้ะ เดินไปในสวนเนาะมีคนชอบพูดว่ายายพินน่ะบ้า ไม่ได้บ้าจ้ะยายพินขายต้นไม้ได้อะ หลักการของยายพินคือถ้าขายได้ขายต้นไม้ได้เป็นเงินก้อนยายพินก็จะต้องซื้อต้นไม้ใหญ่เข้าบ้านต้นหนึ่งชิ้นใหญ่ๆเข้าชิ้นหนึ่ง โดยที่ว่ายายพินจะไม่ใช้เงินหมดจ้ะ แล้วก็ถามว่าต้นไม้ถูกตอนนี้ยายพินเดือดร้อนไหมไม่เดือดร้อนจ้ะเพราะยายพินยังมีหัวบอนอยู่เยอะให้ขุดขายจ้ะ ขุดขายได้ตลอดเหมือนทรัพย์ในดินน่ะ ยายพินพามาดูนะ อย่างจันประกายดาวอ่ะถ้ายายพินขายได้ก็ขายนะ ขายต้นเล็กขายได้ก็ขายแต่ถ้าเปลี่ยนกระถางเวลาเปลี่ยนอย่างยายพินไลฟ์สดยายพินจะพูดอยู่ประจำเลย เวลาเปลี่ยนราคาเปลี่ยนจ้ะต้นไม้อ่ะเวลาเปลี่ยนราคาเปลี่ยน ต้นไม้ถูกลงแต่ถ้าเกิดเราขายต้นใหญ่ขึ้นเราก็ได้แพงขึ้นจ้ะ อันนี้หูช้างด่างขาวของยายพินนะจ๊ะ นี่จ้ะหูช้างด่างขาว ต้นที่ซื้อมา150,000จ้ะ ทายาทยายพินเลยเนี่ย ยายพินจะพามาดูประกายดาวนะ แล้วประกายดาวอ่ะต้นใหญ่ๆถ้าเราไม่ตัดเราไม่ยกยอดเราทำยังไงเนี่ยเราก็มาไว้อย่างเงี้ย เรามาปลูกลงรองไว้อย่างนี้เลยจ้ะเนี่ยวงซีเมนต์น่ะปลูกให้ใหญ่อย่างเงี้ย ถ้าของเราสวยจริงของเราใหญ่จริงจ้ะ ของเราสวยจริงของเราใหญ่จริงมีคนอยากได้ขึ้นไปเราตั้งราคาเข้านี้เขาอยากได้เขาก็มาขุดของเราไปเองแหละจ้ะเนี่ย เห็นไหม สวยๆอย่างเงี้ย ฉันอยากได้ราคาเท่านี้แกสู้แกสู้แกก็มาขุด อย่างที่ยายพินบอกอะเวลาเปลี่ยนราคาเปลี่ยนจ้ะต้นไม้อะ ขอแค่เราปลูกอย่างเดียวจ้ะ สำหรับเพื่อนๆถามมาว่าจะเริ่มต้นยังไงดีก็เริ่มต้นค่อยๆซื้อจ้ะ ค่อยๆซื้อยังไงก็ได้ซื้อไปแล้วให้เราขายให้ได้ทุนคืนขึ้นมาบ้างอะจ้ะ เพื่อว่าคนในครอบครัวเราเขาจะได้ไม่เบื่อเราว่า เราได้แต่ลงทุนลงทุนเห็นไหมเนี่ยดูจันประกายดาวของยายพินเนี่ย ขายเล็กๆขายไม่ได้เราปล่อยเลยเราปลูกให้ใหญ่ปลูกให้ใหญ่ราคาเพิ่มจ้ะ เราซื้อต้นไม้แล้วเราพยายามซื้ออย่าไปซื้อต้นเดียวซื้อแล้วเราก็แบ่งขายไปต้นนึง ขายยังไงก็ได้ให้เราเหลือทุนไปแบบช่วยทุนเราบ้างอะ อย่างโอกินาว่าเนี่ยยายพินก็ตัดสด ตัดสดแล้วก็แบ่งปันอยู่500 บาท ถามว่ามีโอกิอยู่กี่ต้น4 ต้นจ้ะ โอกิ4 ต้นยายพินก็ตัดหน่อได้เรื่อยๆอ่ะ ไม่ได้ว่ายายพินอวดว่ารวยนะไม่ได้รวยจ้ะเพราะต้นไม้มันลงราคามันก็ลงเพราะว่าตอนซื้อไว้ต้นไม้ราคามันแพงใช่ไหม แต่ตอนนี้ราคามันถูกราคามันถูกเราก็ยังมีต้นไม้ให้กินจ้ะเนี่ยเห็นไหม มีคนโทรมาวันนี้โทรมาก็ถามปรึกษายายพินจะทำยังไงยายพินบอกว่าถ้าเพื่อนๆพอบอนแพงเพื่อนปลูกบอน พอ ต้นไม้อื่นทุเรียนแพงเพื่อนก็ปลูกทุเรียนเลี้ยงเขาหมูแพงเพื่อนเลี้ยงหมูเพื่อนๆก็จะอยู่ไม่ได้จ้ะเพราะว่าทุนมันไม่นิ่งเข้าใจไหมจ๊ะ ทุนมันไม่นิ่งเราลงทุนไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเราลงทุนอย่างไงแล้วเราก็คว้านเฝือไปจ้ะ อย่างยายพินน่ะลงทุนบอนไปเยอะบอนถูกไม้ด่างถูก ถามว่าหงายท้องไหมหงายท้องจ้ะเงินจมไหมจมจ้ะแต่ยายพินเป็นคนสู้ชีวิตจ้ะ ในเมื่อไม้มันถูกเราก็ปลูกให้ต้นมันใหญ่ขึ้นจ้ะแล้วเราก็ขาย ถ้าถามว่าขาย โอ้จะไปขายที่ไหนล่ะ ขายที่ไหนโอ้ ขายได้เฟซไงขายหน้าเฟซบุ๊กอะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลามีโทรศัพท์ดูคลิปยายพินได้เพื่อนๆก็ต้องมีโทรศัพท์โพสต์ได้หน้าเฟซอะจ้ะ ถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูทุกวันแหละ เขาเห็นเนี่ยก็ต้องมีสักคนหนึ่งแหละที่ถูกใจของเราอะต้องมีเพื่อนสักคนหนึ่งที่ถูกใจกับเราอะ อาทิตย์หนึ่งเราขายไม่ต้องได้มากหรอกจ้ะ แค่ได้สัก2 ต้นเราก็พอได้อยู่ได้กินแล้วจ้ะได้ค่าอะไรนะค่าดินค่ากระถางแล้วเห็นไหมเนี่ย ยายพินซื้อมาทุกอย่างทุกอย่างที่ยายพินชอบยายพินก็ซื้อ เพื่ออะไรรู้ป่ะต้นไม้ซื้อที่ว่าอย่างเงี้ยเนี่ยขยายพันธุ์ได้อะ ซื้อมาแล้วเราต้องรู้ว่าไม้ต้นที่เราซื้อเขาขยายพันธุ์กันยังไง ซื้อแล้วจะขยายพันธุ์ยังไงแล้วเวลาขายเราจะขายยังไง เห็นไหม ถามว่าต้องมีโรงเรือนไหมไม่ต้องเนี่ย ไม่ต้องมีตู้โรงเรือนนะมีเห็นไหมล่ะเนี่ย ยายพินถึงบอกว่ายายพินก็ลงทุนทุกวันนะ ได้มาก็ซื้อขายต้นนี้ได้ก็ซื้อต้นที่มันแพงขึ้นนะจ๊ะ เพื่อเอามาถ้าเกิดว่าเรามีขายอยู่แต่อย่างเดิมๆอ่ะกี่วันกี่วันแกก็ขายอยู่แต่บอนเดิมๆใครจะมาซื้อของยายพินล่ะ ใช่ไหมจ๊ะ และอันนี้ทำตู้เพื่ออะไรทำตู้เพื่อเก็บไม้เล็กๆนะจ๊ะ แต่ตู้เมื่อกี้นี้คือว่าบอนต้นใหญ่เอาไว้เก็บดอกเก็บเกสรทำเกสรจะบอนสวยๆและอีตู้นี้ก็คือทำต้นเล็กๆเนี่ย เมื่อก่อนชายชนแพงโห พอชายชนถูกทุกคนก็บ่นโหชายชนถูกฉันจะทำยังไงเอาฉันก็ผ่าสิจ๊ะ เนี่ยฉันก็ผ่า ทำทุกอย่างแหละจ้ะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าอยู่ขนาดเนี้ยอีกเดือนหนึ่งยายพินก็ได้ขายแล้วจ้ะ เนี่ยต้นขนาดเนี้ยอีก1 เดือนเนี่ยยายพินได้ขายแน่นอนจ้ะ อย่างที่ยายพินบอกกันเนี่ยปลูกทุกวันทำทุกวัน ได้มากได้น้อยยายพินไม่รู้หรอกขอให้ได้อย่างเดียวจ้ะ ในเมื่อหัวเรามีแล้วอ่ะหัวบอนเรามีแล้วเราไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากแล้วอ่ะ เราก็ขายได้ปุ๊บเราก็จะซื้อต้นใหม่เข้ามาเรื่อยๆอ่ะอย่างเหมือนยายพินซื้อวันเนี้ย ซื้อหัวบอนทินโดเข้ามาเนี่ย ไม่ดูชายชนยายพินเนี่ย แดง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 เอาอย่างเงี้ย ใครบอกอู้ชายชนราคาถูกเอาราคาถูกฉันขายได้ต้นละ200 2 ต้นฉันก็ได้400แล้ว หัวบอนมาจากไหนหัวบอนก็หัวพันที่ฉันเก็บไว้ตั้งแต่ต้นละพันที่ฉันขายไม่ได้ฉันก็เก็บต้นของฉันไว้ ฉันขายได้10 ชิ้น ฉันผ่าได้10 ชิ้นได้ผ่าที่สมมติต่างๆว่าผ่าได้20 ชิ้นงอกแค่10 ชิ้นเนี่ยขายแค่ชิ้นละ200ก็ได้เป็นเงินแล้วจ้ะ นี่แหละหลักการง่ายๆของยายพินนี่น้ำมันไม่ได้โดนนะ มันไม่โดนน้ำ อันนี้เศรษฐีพันล้านป้ายน้อยแต่ป้ายนะ อันนี้น้ำแห้งเดี๋ยวขึ้นนั่นก่อน อันนี้มัคควานรังสรรค์ เห็นไหม และอันนี้อะไรล่ะเนี่ยป้ายนะเนี่ยป้ายครึ่งใบเห็นไหมจุงจุงจริงๆนะ ถามว่าเป็นเงินไหมเงินจ้ะ เนี่ย เป็นเงินแหละเนี่ยไม่ต้องอะไรหรอกแค่ยายพินบอกว่าอ่ะฉันขายต้นละ100นะชายชนขนาดนี้แกไปลุ้นต่อกันเอาต้นไม้เนี่ยฉันขายต้นละ100ไม้นี้ไม้มีค่า